ช่องแกะกล่องนะครับ วันนี้จะมารีวิวนี่ครับ ลำโพง นี่ครับ melon จาก chilindo นะครับ เขาบอกว่านี่นะครับเป็น 2.1 USB Stereo Speaker System นะครับ แล้วก็เคลมว่าเป็น Ultra Bass นะครับ รุ่น MS010 นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ทำงานโดยใช้สาย USB นะครับ ก็คือจ่ายไฟโดยสาย USB แล้วก็ใช้ผ่าน ทำงานผ่านAudio In หรือ aux นะครับ สามารถทำงานได้กับ iPod มือถือ PC นะครับ อันนี้ให้มานะเดี๋ยวจะให้ดูสเปคคร่าวๆนะครับ เขาบอกว่า output อยู่ที่5 วัตต์ 1 ตัว แล้วก็ 2 วัตต์ 2 ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องจริงดีกว่านะครับ ก็ในกล่องก็ประกอบด้วยนี่นะครับ ก็จะมีนี่เป็นซับวูเฟอร์แล้วก็เป็นลำโพงตัวเล็ก 2 ตัวมาให้นะครับ แล้วก็นี่ รีโมท ทำงานโดยนี่นะครับ ใช้เป็นสาย นี่นะครับ จ่ายไฟนะครับ USB นะครับ แล้วก็ผ่านนี่นะครับ เป็น ช่อง Audio In นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อกับมือถือไว้ อันนี้ผมขออนุญาต ใช้เป็นpower bank นะครับ ก็เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ให้ฉันรั้ง เธอไว้
ก็เสียบปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำงานเลยนะครับ ก็คือ ถ้าคุณ เสียบปลั๊กเลยเนี่ยมันก็จะทำงานเลย หรือพูดง่ายๆถ้าคุณเสียบใช้กับคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าไฟเลี้ยงที่คอมพิวเตอร์ปุ๊บเนี่ย ลำโพงคุณก็จะติดเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ หน้าเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ อันนี้จะเป็นช่องเป็น IR นะครับ รับรีโมท อันนี้เป็นโหมดนะครับ โหมดสำหรับเลื่อนไปวิทยุหรือ มาแฟลชไดรฟ์หรือมา เอ้ยไม่ใช่แฟลชไดรฟ์มาที่ micro SD หรือมาที่แฟลชไดรฟ์ แล้วก็เลื่อนไปที่วิทยุ ก็ทำงานได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเลื่อนเพลงแล้วก็เพิ่มเสียง อันนี้ play pause แล้วก็อันนี้ก็เป็นเลื่อนเพลงแล้วก็ลดเสียงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างมีเป็นยาง sub bass ให้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรมี2ด้านนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็คือมีช่องออกมาจากตัวเครื่องเลยนะครับ นี่นะครับ สายยาวเดี๋ยว ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ อันนี้ผมมัดไว้ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็สาย จ่ายไฟเนี่ยก็ยาวประมาณเมตรหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวขอเลื่อนโหมด ไปที่ โอเค อันนี้คือเปิดนี่นะครับ เปิดผ่าน ก็จะเห็นว่าเสียงค่อนข้างดังนะครับ แล้วก็ควบคุมผ่านรีโมทก็ได้นะครับ หรือควบคุมผ่านแผงบนนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะพูดถึงรีโมทนิดนึงนะครับ ถ้า คุณอาจจะคุ้นเคยรีโมทหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือ ก็ทำงานคล้ายๆกับ ทุกรุ่นนะครับ ที่รีโมทที่เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะมี EQ ก็คือเอาไว้ปรับโทนเสียงนะครับ ใช้ได้เฉพาะ ที่เป็น micro SD card เท่านั้นนะครับ ในการควบคุมเสียงนะครับ ให้เป็นแจ็คเป็นเบสเป็นอะไรเงี้ย เป็นป๊อปเป็นล็อกอะไรก็ว่าไป ก็อันนี้ก็เป็น ลดเสียงเพิ่มเสียงเลื่อนเพลงอะไรเงี้ย play pause เป็นโหมด อันนี้เป็น mute นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญเลยนะครับ ที่ผมจะพูดเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเลยที่ผมประมูลมาเนี่ย ก็คือ ลำโพง3ดอกเนี่ย เป็นโมโนครับ เป็นโมโนครับผมได้ยินไม่ผิดครับ ก็คือมี3ดอกจริง แต่ว่า เสียงเหมือนกันทั้ง3ตัวครับ ก็คือไม่ใช่สเตอริโอนะครับ เป็นโมโนนะครับ ผมได้เปิดเพลงจาก SD card เนี่ย เพลงที่ ผมฟังบ่อยๆเนี่ย ซึ่ง ผมคุ้นเคยแล้วก็ผมรู้ว่า อ้าว ทำไมเพลงมันแปลกๆไปอะไรเงี้ย ตอนแรกผมว่า เอ๊ะ เราฟังผิดหรือเปล่าวะ ทำไมเพลงมันเสียงมันเหมือนมันดังข้างเดียวเนี่ย ผมก็ เอ๊ะ ชักไม่แน่ใจข้างกล่องก็เขียนว่าสเตอริโอ แต่ทำไมเพลงมันถึงแบบเป็นโมโนอะไรเงี้ย ผมก็เลย นี่ทำการไขน็อต เพื่อดูแผงวงจรข้างในนะครับ ก็ตามนั้นเลยครับ ปรากฏว่า ลำโพงทั้ง 3 ดอกก็คือ จ้ำมาจากแผงเส้นเดียวกัน ครับผม ก็คือไม่ได้แยกเป็น left right ครับ ก็คือมาเป็นเส้นเดียวกันเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นข้าง right หรือข้าง left ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ละ แต่ก็คือเสียงเนี่ยเหมือนกันทั้ง 3 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ใครที่สนใจจะไปบิดเนี่ย ก็คือให้คุณได้รู้ไว้ก่อนเลยว่าลำโพงตัวเนี้ยมันเป็นโมโนนะครับ มันไม่ใช่สเตอริโอ แต่ว่าเรื่องเสียงความดังเนี่ยโอเคครับ ดัง ดังจริงเบสเบิร์ดอะไรเงี้ย ก็คือตามที่เขาเคลมไว้เลยว่า ultra bass ก็คือเบสค่อนข้างดี เบสดีแหละ แต่ว่าข้อเสียก็คือเป็นโมโนแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมบิดมาในราคา 330 บาทนะครับ ส่วน ใครบิดมาได้ต่ำกว่านี้ หรือว่าสูงกว่านี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของท่านว่าท่านจะบิดได้แค่ไหนอะไรเงี้ย แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็คือ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมว่าไม่ควรเกิน 300 ก็จะถือว่าโอเคค่อนข้างคุ้ม แต่ถ้าแบบไปเยอะๆไป 400-500 เนี่ยผมบอกเลยว่า ให้ท่านข้ามไปเถอะท่านอย่าไปเอามันเลย เพราะว่ามันเป็นโมโนอะไรเงี้ย ถ้าท่านเป็นคนที่แบบฟังเพลงแล้วแบบชอบฟังเพลงสเตอริโอเนี่ย ท่านจะรู้สึกหงุดหงิดเลยแบบ มันไม่คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่ท่านจ่ายไปอะไรเงี้ย เพราะว่าในตลาดบ้านเราเนี่ยที่แบบตาม เว็บขายออนไลน์เนี่ยลำโพง 400-500 หรือว่า 200-300 เนี่ย ก็คือมันยังเป็นสเตอริโอเลยอะไรเงี้ยครับ แต่นี้คือเป็นโมโน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่อยากจะพูดมากแล้ว ก็ยังไง ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ